10 Fight 10 ซีซั่น 2 จันทร์ที่แล้วนี่ต้องบอกว่าทีม Black นำทีม White อยู่ 9-6 แต่คืนนี้เนี่ยจะเป็นเขต ธาราเขตเจอกับตูมตามยุทธนา ใครได้เปรียบเสียเปรียบต้องถามกูรูเปรียบมวยของเราเลยครับต้อนรับพี่จงทีม
ค่ะ
Black ครับผม
และพี่แป๊ะทีมไว้
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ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 
สวัสดีค่ะสวัสดีอีกรอบค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะฮะ โต๊ะหลักจะมายึดพื้นที่ห้องบันเทิงเหรอครับวันนี้
ครับ
<laughs> พี่จงพี่แป๊ะและหยกเอง
แน่นอนทีมแบล็กแน่นอนเขตธาราเขตนะครับ
อ่า
วันนี้เขาประกาศแล้วว่าเขาขอน็อกยก 2 หรือยก
นี
อ๋อ คือ่ยังไงก็จะน็อกให้ได้
3 เขาต้องการจะน็อกนี่คือเป้าหมายของเขา
พี่แป๊ะล่ะคะ
ก็ว่าไป
ครับ
นะครับ คือบนเวทีตรงนี้มันก็พูดได้ทุกอย่าง
ครับ
แต่ว่าบนเวทีคืนนี้
ครับ
ไม่ต้องพูดครับต่อยอย่างเดียว ตูมตาม ยุทธนาหรือตูมตามเดอะสตาร์ครับนี่เขาบอกว่าเป็นนักชกจอมพลัง
อ่า
ไม่ต้องยก1ยก2วันนี้ทีมไว้เนี่ยจะตีตื้นคะแนนขึ้นมาคุณ
โอ
ค่ะ
หยกวัน้นี้รับรองหนัก
โอ้โห
ถ้าเกิดว่าทีมไว้เนี่ยชนะน็อกขึ้นมาเนี่ยก็อาจจะได้เสมอ
นี่
ตีตื้น
นั่น
ยังตามอยู่3แต้ม
ค่ะ
สัดส่วนเป็นยังไงกันบ้างครับผม
เอาดูเขตก่อนละกันอายุ 29 นะครับ สูงเนี่ยอาจจะไม่สูงมากนะ 173 น้ำหนักประมาณ
ครับ
68 เดี๋ยวชั่งวันนี้อีกทีหนึ่ง
อ่า
ครับ
คือที่ผ่านมาเนี่ยเขตถูกมองว่าเป็นนักแสดงร่างเล็กตัวเล็ก
ครับ
นะครับ แต่ว่าเขาบอกว่าเขาแรงดี
ค่ะ
แล้วเขาซ้อมมาเป็นแรมปี
อืม เออเออ
และเอาจริง
ครับพี่
วันนี้คืนนี้เนี่ยเอาจริงแล้ว
ครับ
ไม่อ่อนข้อให้ตูมตามโดยเด็ดขาดนี่นะ
<laughs>
ที่สำคัญเดี๋ยวผมจะถ่ายทอดวิทยายุทธหมัดหยงชุนให้
ครับ
นี่ไง
โอ้โห
มันยงชุนเหรอพี่จง
โอ้ยขำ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 
โอ้โห
อ่ะสัดส่วน
มาดูตูมตามบ้างตูมตามได้เปรียบทุกอย่างเลย
ทีมไว้ทีมไว้ ครับ
ค่ะ
1 อายุน้อยกว่า
ผม
สดกว่า
27 ปีสดกว่านะครับเนี่ยสูง
อ๋อ
สูงกว่า
สูงกว่านิดนึง
177 สูงกว่าในช่วงหมัดยาวนี่นะได้เปรียบและก็น้ำหนักก็ประมาณสัก
อ๋อช่วงแขน
68 69 เท่ากัน
ค่ะ
วันนี้รับรองครับหนักแน่นรับรองครับ
อ๋อ
ครับ
เขตเตรียมเปล
เตรียมเปล
เฮ้ยอย่างนั้นเลยอย่างนั้นเลยมีทั้ง
เขตเตรียมเปล ครับ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
สองคนมีเสียงจะมาฝากถึงพี่จงด้วย
ฮะ
ใช่ใช่
อะไรยังไงพร้อมไม่พร้อม
ไปฟังเขตดูหน่อย
เชิญครับ
สวัสดีครับพี่บรรจงนะฮะได้ข่าวว่าอยู่ทีมนี้เชียร์ทีมนี้นะครับผมมั่นใจในตัวเขตได้เลยครับเล็กพริกขี้หนูไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนครับตอนนี้ผมบอกว่าซ้อมค่อนข้างหนักหนักแบบ หนักตามเกณฑ์ที่เขาวางไว้ทุกอย่างครับผมตอนนี้สภาพร่างกายทุกอย่างดีอะไรดีหมดแล้วก็ ไม่มีปัญหาอะไรครับผมตอนนี้คืออยากขึ้นชกอยากให้เสร็จแล้ว แล้วก็อยากให้วันนั้นสนุกที่สุดเป็นวันพิเศษที่สุดสำหรับคุณผู้ชมด้วยครับถ้าพูดถึงตูมตามเลยครับผม ก็อยากให้เขาทำให้เต็มที่ครับเพราะว่าเราซ้อมมาดีมากครับ ระวังตัวไว้ครับยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้เขตด้วยนะครับเราเขตจะทำให้เต็มที่แล้วก็จะทำให้สมศักดิ์ศรีมากที่สุดครับรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนครับ
สวัสดีครับพี่แป๊ะครับผมได้ข่าวว่าพี่เชียร์ผมอยู่นะครับ ก็ ไม่ต้องกลัวครับ พี่ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ เพราะว่าคนที่ขนาบข้างผมอยู่ในการซ้อมมีแต่แชมป์โลกนั้นเลยครับ เรื่องแต้มเป็นเรื่องที่น่าห่วง น่าห่วงอยู่นิดนึงครับ ตอนนี้มันเริ่มเข้าสู่วิกฤตคาบเส้นยาแดงอะไรเงี้ยครับ แต่สิ่งที่ไม่น่าห่วงก็คือในไฟท์ผม มันไม่มีอะไรน่าห่วงครับ วันนี้ผมจะชกแล้วนะครับ ก็อยากให้ส่งแรงใจแรงเชียร์กันมาเยอะๆนะครับผมแล้วก็ดูมวยให้สนุกครับ
สังเวียนมวยดารา
อืม
นี่เห็นไหม
เขตบอกว่าถึงจะเล็กแต่พริกขี้หนู
พร้อมคู่
ครับ วันนี้สบายใจแล้ว
ทำไม
เพราะว่าเนี่ยนะฮะทีมขาวเนี่ยนะฮะเขาบอกว่ารอเวลาที่จะตีตื้นทีมดำอยู่วันนี้
โอ
3 แต้มเป็นของทีมไว้แน่นอน
้
คืนนี้
คืนนี้
คืนนี้เนี่ยทีมแบ็กจะทิ้งห่างครับจาก9แต้มเนี่ยจะทิ้งห่างไปเป็น12แต้ม
คืนนี้ครับ อย่างที่พี่แปะ
ส่วนไว้ยัง6แต้มเท่าเดิม
อย่างที่ทั้งสองท่านบอกจะพูดอะไรนี้ก็พูดได้ครับผม
ครับ
เพราะฉะนั้น
ใช่
2 ทุ่ม 5 นาทีคืนนี้เลยนะฮะห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงครับ 10 Fight 10 ซีซั่น
ครับ
2 นะฮะตูมตามเจอกับเขตธาราเขตแน่นอนวันนี้ขอบคุณกูรูทั้งสองท่านเลยครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่
ขอบคุณพี่จงขอบคุณพี่
สวัสดีครับ
ะขอบคุณค่ะ
แป๊ะเลยนะครับ
สวัสดีครับ